การเปลี่ยนนิสัยแค่ 1% จะทำให้คุณสามารถมีพลังโฟกัสเพิ่มขึ้นเป็น100เท่าได้ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชกิตินะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาชวนทุกคนคุยถึงเรื่องของวิธีการครับ การคิดก่อนเลยว่าคิดแบบไหนที่ทำให้เราสร้างนิสัยใหม่ได้ และคิดแบบไหนที่ทำให้เราครับติดอยู่กับวงจรและไม่สามารถสร้างนิสัยใหม่ในแบบที่เราตั้งใจได้สักทีเดี๋ยววันนี้มาคุยกัน และอย่างที่2ที่จะคุยด้วยคือเรื่องของการวางแผน เราจะวางแผนยังไงครับ ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างนิสัยอะไรใหม่ และเราจะมาคุยเรื่องของตัวกระตุ้นทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจ อยากที่จะทำอยากจะพัฒนานิสัยของเราเอง และต่อมาจะเป็นเรื่องของการสร้างโมเมนตัมครับ เพราะว่านิสัยเนี่ยเป็นเรื่องของการทำต่อเนื่องเนาะ มันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วก็จบถูกไหมครับ ดังนั้นจะสร้างโมเมนตัมอย่างไร และสุดท้ายเราจะมาคุยกันเรื่องของการติดตามวัดผลนะครับ แล้วก็พัฒนาเพื่อเรามีโฟกัสมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดคุณพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องรู้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะสร้างนิสัยการโฟกัสคือเราต้องมีวิธีคิด ที่ถูกต้องและสนับสนุนทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างครับ เวลาฟังคลิปสร้างแรงบันดาลใจนะ คลิปที่มันโอ้โห inspire เราจะรู้สึกว่า นี่เลยนะไลฟ์สไตล์ที่ฉันชอบเดี๋ยวฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่าเวลาคุณมีแรงบันดาลใจเยอะๆนะ คุณจะทำอะไรที่แบบตั้งที่เป้าที่มันแบบใหญ่ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ฉันทำได้แน่นอน แต่ <laughs> หลังจากผ่านไป1สัปดาห์ ไม่ต้อง1สัปดาห์ก็ได้บางคน3วันก็รู้เรื่องแล้วนะโอ้มันยากกว่าที่คิดเว้ยสงสัยมันจะไม่ได้แล้วและท้ายสุดเหนื่อยท้อหมดกำลังใจ เพราะว่านี่คือการเริ่มต้นคิดผิดตั้งแต่แรกครับ เพราะเราคิดว่าฉันนะถ้าเกิดฉันจะเปลี่ยนนะฉันต้องแบบพลิกทุกอย่างจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ มีการวิจัยนะครับของ TJ Fox นะครับผู้เขียนหนังสือ Tiny Habit นะครับพูดถึงเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนอุปนิสัยใหม่ของเรา คนส่วนใหญ่เวลาที่อยากเปลี่ยนนิสัยนะเขาได้แรงบันดาลใจอะไรมาเขาจะมีกำลังใจสูงมากเลย แต่เขาจะมีความสามารถในการทำสิ่งนั้นต่ำแล้วพอเขาเอาไอ้สิ่งนี้ครับไปทำนะเขาไปเจอความยากไปเจอความท้าทาย ไปเจอเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ กำลังใจมันจะลดพอกำลังใจจะลดความสามารถมันก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ตอนทำมันไปทำแบบ สุดโต่งลืมเบสิกลืมพื้นฐานไปถูกไหมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงพอกำลังใจมันลดเสร็จปุ๊บอ่ะทีนี้ก็เลิกไป ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยนะครับใน Tiny Habit เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างนิสัยบางอย่างได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ให้เราเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆครับสิ่งเล็กๆแบบไหนเล็กๆแบบ ถ้าเกิดคุณอยากจะโฟกัสในการดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้นอาจจะเริ่มต้นจากการที่สควอต3ครั้ง หรือคุณอยากจะให้สร้างนิสัยของตัวเองในการที่จะโฟกัสทำงานนะสามารถที่จะมีสติจดจ่อกับงานตรงหน้าได้นะ ควรจะเริ่มต้นจากแค่การโฟกัสแค่1นาที 3 นาที 5 นาทีแบบนี้ เริ่มแบบนี้ได้เลยทำเล็กๆครับ การทำเล็กๆนี้จะช่วยอะไรทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันบรรลุเป้าหมายแล้วฉันทำได้แล้ว แล้วคุณเชื่อเถอะ เรื่องไหนที่คุณทำได้ คุณจะรู้สึกว่า ฉันทำได้อีก ฉันเอาได้อีก แล้วสิ่งนี้เองมันจะต่อยอดครับ ในตอนแรกเรามีกำลังใจสูงนะความสามารถเรายังน้อยอยู่แหละ แต่เราทำสิ่งที่มันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ เราก็เลยสามารถทำได้ แล้วพอเราสามารถทำได้เสร็จแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราเก่งขึ้น เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น เราก็จะเก่งขึ้น เก่งขึ้น พร้อมกับพลังใจตรงจุดนี้ครับ มันก็จะค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นไปด้วยในตัว มันจะล้อไปคู่กัน และการทำแบบนี้จะช่วยทำให้เราครับสามารถสร้างนิสัยได้ในระยะยาวนะถ้าใครที่เคยแบบ วนกับวงจรเดิมๆนะครับ มีกำลังใจแล้วก็ทำแล้วก็หมดแล้วก็แป๊กทุกทีลองดูซิว่าไปติด pattern ของการที่พอตอนที่มีกำลังใจแล้วก็ทำเยอะเกินไปทั้งๆที่เรายังไม่ได้เก่ง หรือไม่มีศักยภาพหรือเปล่านะ ปรับ mindset ตรงนี้ก่อน วันนี้เรามาเริ่มจากสิ่งเล็กๆกัน แล้วเรื่องต่อมาคือเรื่องของการวางแผนครับ เราอยากจะฝึกนิสัยอะไร ให้เราวางแผนเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นลงไปในตารางชีวิตของเราครับ ถ้าเกิดว่าใครนะใช้ ปฏิทินนะครับ อาจจะเป็น Google Calendar นะฮะ Apple Calendar หรือ Calendar ของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองกำหนดเวลาครับในการที่เราจะโฟกัสเนี่ยใส่ลงไปเลย อย่างของผมเองเนี่ยผมใช้ Google Calendar ผมก็จะใช้แบบ focus time เนี่ย9โมงถึง 10โมง นะ ตีไปเลยฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันจะอยู่กับตัวเอง ฉันจะโฟกัสงานสำคัญของฉัน แต่ช่วงอื่นเนี่ยผมจะหลุดโฟกัสบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ช่างมันนะแต่อันนี้มันมาจากการที่ผมค่อยๆฝึกนะครับ ช่วงแรกผมเซตเวลาไว้เนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสได้ตลอดหรอกนะ ก็แค่แบบได้ 5 นาที 10 นาที ได้ 20 นาที ค่อยๆเพิ่มเติมนะฮะ จน ปัจจุบันนี้ก็โฟกัสจะเป็นชั่วโมงนะครับ ก็สามารถทำได้แล้วนะ ดังนั้น กำหนดเวลาที่เราจะฝึก โฟกัสแล้วฝึกมันในช่วงเวลานั้น อันนี้จะช่วยทำให้เราค่อยๆนะครับ มีแผนที่ดีขึ้น เริ่มต้นจากแบบนี้ก่อนเลย การวางแผนนะ เอาให้ง่าย ส่วนข้อที่ 3 คือการกระตุ้นนะ เราจะกระตุ้นตัวเองยังไงให้เราแบบอยากทำเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเคยมีประสบการณ์ในอดีต อาจจะเคยมีภาพที่แบบว่ามันทำไม่ได้หรอกหรืออะไรพวกนี้ตามมาหลอกหลอนเราบ้างนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเริ่มต้นและกระตุ้นตัวเองได้ ผมมีเทคนิคที่ให้คุณลองเอาไปใช้แบบนี้นะครับ อย่างแรกครับ ให้คุณลองพูดกับตัวเองก่อนว่าคุณน่ะ สามารถพัฒนาการโฟกัสได้ บอกกับตัวเองลงไปให้จิตของเราครับ มันมีความเชื่อนี้ขึ้นมาก่อน เพราะถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นจากการไม่เชื่อว่าเราทำได้ บอกเลยทำอะไรต่อจากนี้ก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะจิตข้างในเราไม่เชื่อแล้ว ดังนั้นใช้สิ่งนี้นะ เรียกว่าเป็นเทคนิคการ self-talk นะครับ พูดบอกกับตัวเองไปเลยว่าฉันมีความสามารถในการที่จะโฟกัสได้ และอีกเครื่องมือหนึ่งที่มันจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะจับมาแล้วบอกเฮ้ยฉันจะโฟกัสได้ดีนะ คือการใช้ Post-it ครับ ลองใช้ Post-it ครับ แปะ เพื่อเตือนเอาไว้ว่าเนี่ยตอนเนี้ยฉันจะโฟกัสนะฉันจะเน้นเรื่องนี้ฉันจะจัดการเรื่องนี้หรือคุณจะไม่ใช้ Post-it ก็ได้นะครับใช้อย่างอื่นก็ได้ไอเดียคือทำยังไงก็ตามให้คุณเนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยคือจังหวะที่คุณเนี่ยจะต้องโฟกัสแล้วจังหวะที่คุณจะต้องแบบใช้เวลาอยู่กับเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญแล้วแล้วคุณจะใช้เวลาอยู่กับมันนะแล้วก็มีอันนึงนะที่ผมใช้นะผมใช้แอปที่ชื่อว่า Forest นะครับในแอป Forest นะครับมันก็จะถามเราว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาต่อจากนี้ในการโฟกัสทำเรื่องอะไรแล้วเราจะใช้เวลากี่นาทีนะฮะเราก็เลือกมาเลยครับปกติผมก็จะแบบเวลาอ่านหนังสือนะหรือเวลาที่ทำงานนะครับก็จะเปิดแอปนี้ไว้เพื่อที่ทำให้ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับในการใช้มือถือของตัวเองสิ่งนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้เราเนี่ยอยากที่จะเกิดการลงมือทำนะครับผมทั้งภายในด้วยแล้วก็ภายนอกด้วยที่จะช่วยกระตุ้นเราส่วนเทคนิคในการที่เราจะสร้างโมเมนตัมเพื่อให้เราสามารถที่จะทำนิสัยอย่างนี้ต่อได้นะครับการทำเรื่องนี้นะการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับมันใช้พลังใจค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย ให้คุณนะครับเติม2พลังขุมพลังของคุณขุมพลังขุมแรกครับเรียกว่าเป็นขุมพลังภายในขุมพลังภายในเนี่ยคือการที่เราครับเวลาที่เราทำอะไรได้แล้วเราทำสิ่งที่เราตั้งใจได้ให้เราขอบคุณตัวเองชื่นชมตัวเองขอบคุณมากๆเลยนะที่วันนี้ ฉันโฟกัสได้ขอบคุณที่วันนี้ฉันโฟกัสได้5นาทีขอบคุณที่วันนี้ฉันโฟกัสได้10นาทีแล้วขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆครับแน่นอนเลยนะคุณจะยังหลุดโฟกัสกับบางเรื่อง กับเรื่องบางเรื่องที่มันเคยทำให้คุณไขว้เขวคุณจะยังหลุดออกไปเหมือนเดิม ไม่เป็นไรแต่ให้คุณกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณทำได้แล้วขุมพลังที่2นะที่จะช่วยได้เลยคือการมีสภาพแวดล้อมที่ดีครับการมีเพื่อนนะหรือการที่คุณฟังคลิปฟังบทความอ่านคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราสามารถโฟกัสนะเรามี productivity ที่ดีขึ้นสิ่งนี้จะช่วยครับทำให้เราเนี่ยรู้คุ้นเคยจิตเราจะคุ้นเคยกับเรื่องเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะพยายามหาทางนะครับเพื่อให้เราเนี่ย มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตและประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นโฟกัสได้ดีขึ้นก็ใช้2ขุมพลังนี้เข้ามาช่วยเลยและสุดท้ายเลยนะเรื่องที่สำคัญมากๆเลยคือการวัดผลและติดตามครับ สิ่งที่จะช่วยทำให้เราวัดผลและติดตามได้เนี่ยมี2คีย์สำคัญเพื่อจะวัดผลได้ เราต้องเริ่มจากเป้าหมายที่ชัดก่อน เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราจะวัดจากอะไร เช่นวันนี้เราบอกว่าอยากโฟกัสที่ดีขึ้นเนาะเราอยากเพิ่มพลังโฟกัสถูกไหมแต่ไอ้เพิ่มพลังโฟกัสเนี่ยวัดยังไง เราวัดจากอะไรเราจะมาเซตนะครับเป็นเป้าหมายของเราเลยว่าเราจะเพิ่มพลังโฟกัสเนี่ยจากการที่มันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราบอกไปเลยเราจะเริ่มต้นจากเป้าของเราเป็นอ่านหนังสือสามารถอ่านหนังสือได้10นาทีต่อวันสามารถอ่านหนังสือได้ครึ่งชั่วโมงสามารถทำงานนี้ได้นะครับหรือทำอะไรได้นะทำให้มันชัดเจนทำให้มันเป็นรูปธรรมทำให้มันมีตัวเลขสามารถชี้วัดได้ตัวนี้จะ ช่วยนะครับเพราะถ้าเกิดจุดเริ่มต้นเรารู้ว่าเรากำลังจะฝึกโฟกัส กับเรื่องอะไรเราก็จะสามารถเห็นพัฒนาการในการโฟกัสของเราได้ และคีย์สำคัญที่มันสนุกมากๆของการตั้งเป้าแบบนี้นะฮะคือ ถ้าเรื่องอื่นๆที่คุณยังไม่ได้ตั้งเป้าตอนนี้แล้วคุณจะหลุดโฟกัสบ้าง ให้คุณช่างแม่ง ให้คุณช่างมันไปเลยปล่อยมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจมันนะมันจะหลุดบ้างมันจะอะไรบ้างนะฮะแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณปล่อยแบบหลุดทุกเรื่องนะ ถ้ามันจะหลุดบ้างมันจะอะไรบ้างก็หลุดไปฮะแต่วันนี้เวลาเราตั้งเป้าจะเอาเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งนะให้โฟกัสเรื่องนั้นให้ได้ก่อน เราไม่ได้ทำเพื่อจะแบบสมบูรณ์ครับแต่เราทำเพื่อจะเอานิสัยฝึกนิสัยแค่ 1% ของเรานะแล้วมันจะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆเองเมื่อนิสัยนั้นมันเติบโตขึ้นและส่วนที่2ที่ทำให้เราสามารถกลับมาทบทวนและวัดผลตัวเองได้ผมเรียกว่าเป็นการ reflection ครับกลับมาทบทวนตัวเองบ่อยๆครับว่าสิ่งที่เราทำเราทำอะไรได้ดีบ้าง มีอะไรที่เราพัฒนาเพิ่มเติมได้บ้าง การที่เรากลับมานั่งทบทวนตั้งคำถามกับตัวเองในแต่ละสัปดาห์นะครับมันจะช่วยทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้เราทำอะไรได้ดีเราจะรู้ว่าที่เราฝึกโฟกัสมามันดีขึ้นไหมอะไรที่มันมากระตุ้นแล้วมันทำให้เราช่วยให้เราโฟกัสได้ดีขึ้นตัวกระตุ้นไหนที่มันมีผลต่อใจเราตัวหรือเหตุการณ์อะไรที่เข้ามาทีไรเราหลุดทุกทีเราจะเห็นนะครับเงื่อนไข เห็น เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเราได้มากขึ้นจากการที่เราสะท้อนนี่เองเพื่อที่จะวัดผลเพื่อที่จะสามารถรู้ว่าเราเติบโตได้มากแค่ไหนลองตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนสามารถมองเห็นได้ และหลังจากนั้น ให้เรากลับมาทบทวนตัวเองบ่อยๆและทั้งหมดนี้คือวิธีการครับที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีพลังโฟกัสได้มากขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยจากการที่เริ่มต้นจากอะไรง่ายๆเล็กๆแค่หนึ่งเรื่องก่อนนะแล้วมาดูกันเอาไหม ไปลองพิสูจน์กันหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากชวนให้คุณแบบทำนะเพื่อพิสูจน์กันว่ามันจริงหรือเปล่าให้คุณเลือกมาหนึ่งเรื่องเลยครับลองเซตมาหนึ่งเรื่องว่าคุณจะตั้งเป้าเรื่องอะไรคุณอยากจะโฟกัสในเรื่องอะไรคุณจะพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่ผมสามารถ feedback เพิ่มเติมได้เดี๋ยวผม feedback เพิ่มเติมให้นะว่าเอ้ยจุดนี้ลองปรับแบบนี้จะเป็น tiny habit ได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเล็กได้มากขึ้นแล้วก็อันนี้จะสามารถช่วยทำให้เราแบบ เริ่มได้ง่ายขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมไปเติมให้นะก็สามารถมาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วผมท้าเลยนะครับ1เดือนต่อจากนี้ถ้าคุณเอาเทคนิคเหล่านี้ไปทำแม้มันจะดูง่ายมันจะดูเหมือนกับแบบแค่นี้เองเหรอ แต่คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วลองไปทำได้ผลลัพธ์ยังไงมาพิมพ์แชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับและถ้าคุณชอบเทคนิคดีๆในการที่จะพัฒนาตัวเองต่างๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของ Kitti Trirat เอาไว้นะครับแล้วคลิปหน้าผมมีเทคนิคอะไรดีๆจะเอาแบ่งปันเพิ่มเติมครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ